ครับจะพาเข้าวัดซับพงโพดตำบลทุ่งศูนย์อำเภอเสิงสางนครราชสีมาครับไปกันครับครับกำลัง
ช้างเผือกใช่ไหม
ครับเป็นทางผ่านกำลังครับรถไปครับ
อ๋อนี่
อยู่ที่บ้านซับพงโพดครับ
นี่บ้านพักครู
อ๋อนี่ก็ทาง
นี่บ้านพักครู
อันนี้บ้านชาวบ้าน
เออนี่บ้าน
อันนี้เป็นบ้าน
อันนั้นรั้วโรงเรียนนะพี่นะ
โรงเรียน
เอาเหรอ
โรงเรียนครับนั่นน่ะรั้วโรงเรียน
โอ้
นี่บ้านพักครู
โอ้มองเห็นแล้วครับนู่นเขาครับโอ้เขามันก็เขาพริกเนาะโอ้งามเด็กงามคือคือคือ
บ้านเราภูเขาเยอะนะ
เออ
อ๋อภูเขาอย่างหลายหลังเลยพี่นกเยอะกว่าของเรา
เป็นบ้านชาวบ้าน
บ้านพักครู
ครู
อ๋อเป็นเพื่อนบ้านพักครูสมัยก่อนใช่ไหม
อ๋อบ้านเอกโรงเรียนเมื่อกี้เนี่ยอ๋อตูด
สมบูรณ์นี่แหละ
แต่พื้นที่กว้าง
โนนสมบูรณ์วิทยาตูดมาถึงนี่เนี่ย
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วเห็นรั้วแล้วเมื่อกี้นะ
อ่า
หมด
ข้างหน้าก็มีมีป่าเลยป่ามันป่าอ้อยนะครับครับถนนก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสองสองเลนไปทางกับทาง
ยุวเลศหาทาสงฆ์
โอเคครับ
ไกลยุวเลศ
เป็นติตี
อ๋อ
ติตีวิทย์
โอ้
เป็นไรบ้านอยู่แถวเนี้ย
เคยอยู่โนนสมบูรณ์วิทยา
นู่นนู่นเหรอวะนนเอฟเชิงเขานั่นน่ะเห็นไหมหลังคานู่นเนาะ
ไอ้ตีตัวน้อยๆไอ้ซับด้วยเนาะใช่ไอ้ซับโรงเรียนนี้นะ
อันนี้ อันนี้ทาง
ครับแล้วก็
ทางมดแล้วครับ
ออนน่ะพี่
ต่อไปเป็นลูกรางครับลูกรางดินแดง
ออนออน
ออนอนง
ใช่ออนน้อง
ออนอนงนี่เป็นเป็นครูเอเนี่ยครูเอน้อย
ใช่ พอแค่ช้างเคยอยู่นี่นะ
เนี่ย
ครับ มามามาเป็นพออยู่นี่
ประถม
อยู่นี่แหละโนนสมบูรณ์วิทยา
โอ้
อ๋ออะไรนะ
พอเกชา
อ๋อพอเกชาเรานะ
เอาเห็นหลังคาไหมน่ะนู่นน่ะนู่นหลังคาโบสถ์วัดใช่ไหมน่ะเหมือนกับเออสุเหร่าใช่ไหมอันนั้นสุเหร่าไหมสุเหร่าอิสลามนั่นน่ะใช่ไหม
มันไม่น่าใช่วัดนะครู
เออหรืออันซ้ายมือโอ้นี่ซ้ายมือเหรอวะเนี่ยอ๋อนี่ครับ
นี่ไงวัดตัววัดนะครับ
อ๋ออยู่ตีนเขาเลยครับ รีวิวทางเขา
น่ารักมากเลยดูแปลงผักเขา
เบรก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 เกียร์อย่ารีบหลายทางมันหัวสั่นหัวคอน
หรอ
ไปเรื่อยค่ะ ไม่เชื่อแล้วนะ
อันนี้ยางต้นยาง
เพราะอะไรเอาไปไม่เป็นสีเพราะดินหรือเปล่า
อันนี้ยางโอ้ยางพาราครับหน้าวัดเป็นยางพาราครับเออก็กรีดยางได้เลยเห็นไหมยางก็กรีดยางเห็นไหม
นี่ประตูวัด
วัดซับพงโพดครับอ่ามีสองประตูโอ้เฮ้ยวัดนี่แปลกเนอะมีประตูชั้นนอกชั้นในเออ วัดซับพงโพดเออ
เมื่อกี้เราก็ซื้อมาแล้วรอบนึงแล้วนี่อีกหนึ่ง
อืม นั่นนี่ก็
วัดเขาดัง
วัดดัง
เมื่อกี้คุณตาบอกว่า
เอ้า อาคารเหมือนอาคารเรียนเลยเนี่ย
เยอะ
อันนี้ก็เหมือนเหมือน เป็นศาลาวัดเนาะ
มีมันสร้างใหม่
โอ้ครับ
เป็นยาวยาวอ่ะ ใหญ่มาก
โอ้
เหมือนอาคารเรียนเลยจ้ะ
เหมือนอาคารเรียน ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ
แต่อยากเข้าปั๊มมากไม่อยากเข้าห้องน้ำวัดนะ
ปั๊ม
อันนี้เป็นศาลา โอเค โอ้อยู่ในป่าเขา
ฟิล์มหรือว่าเลนส์ แล้วเราส่งตัวแทนขึ้นไปเนี่ยครูคง ไปทางไหนคะครูคงนำ
อ่าซ้ายมือไปไปซ้ายมือ
ที่ขึ้นไปนี่คือขึ้นไปดูอะไรคะข้างบนมีอะไร
นู่นเออเขา โอ้โห
ภาพแกะสลัก สลักจากหินเหรอ ครูหนูไว้ใจครูนะนี่
เคย เคยมาไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
ทำไม ต้นไม้เยอะครับอยู่แล้วอืมร่มเย็น ต้นไม้สูงมากครับประมาณสิบ สิบเมตร สิบห้าเมตรประมาณสิบสองห้าเมตร เป็นป่าเลยครับ ครั้งแรกครับที่ได้มาวัด ซับพงโพด อำเภอเสิงสางตำบลโนนสมบูรณ์นะครับ นะครับ อันนี้ก็ทำ น้ำตกนะครับเนี่ย น้ำตก
ฉันอยากให้ที่บ้านมีอันเนี้ยบันไดเดินข้ามน้ำอ่ะ
อันนี้เป็นป่า
เป็นป่าไผ่ค่ะ
เป็นป่าไผ่แล้วก็ทางขึ้นหน้าผา อ๋อนี่จะสร้างเหมือนชมดาวหอคอยเลยมั้งเนาะ เนาะ อืม เป็นป่า นี่ขนาดบอก ไม่ขึ้นนะเดินจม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  <laughs> อ๋อนี่ไงเนี่ยที่อันนี้เดียวกันบ่ไหน
อันนี้เขากำลังจะสร้างครับ
ของของวัดเป็นบ่
ครับผม
อันนี้น่าสไตล์มันสไตล์
สไตล์
ฮินดูเนาะ
อืม
สไตล์มันของอินเดียฮินดู
เนาะ ไปไหน
ช่วงชันช่วงทางชันนะ
แค่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยบอกบอกบอกอันนี้ทำไรใช่ไหมไกลไปฮอดร้อยเมตรบ่ บ่รู้ใช่ไหมลืมเหรอ อันนี้เป็นน้ำ ข้างบนเป็นหน้าผาครับ นี่สวยครับ
คนมันไม่อยากมาเนาะ
<laughs> เห็นอะไรลูก
เห็นทั้งบนนู้นเลยครับ เห็นบ้านเห็น
ไกลบ่
นี่ครับอยู่หัวเขาเนี่ย
พวกเขาข้างตั้งเทิงบ่สูงบ่สูงปานใด
ชั้นช่วงช่วงทางขึ้นตรงนี้เป็น
ทีนี้ถ้าหน้าฝนนี่ที่ว่าโอ้มันจะครึ้มเลยอะเนาะมันจะเป็นโอ้มันจะสวยแน่ๆนะ
นกเดินเล่นเล่นไปสักห้านาที
มันมันมันมีสัตว์ป่าไหมที่ว่าน่าจะมีอะมั้ง
มีอยู่ครับ
เสือเอาพวกเสือสิงห์กระทิงแรดอย่างงี้เนาะ
เขาไม่ให้พูด ผักหวาน
ครับ
เออถ้าถ้าแบบนี้ผักหวานจะมาก
กวาง
ผักหวานจะมาก
เพราะมันชื่นเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะไปเดินดูว่ามันเป็นธรรมชาติกันไหนครับ อันนี้เป็นป่าไผ่เนาะ อันนี้ก็เป็น แล้วก็เป็น ในกระทางครับ ตอนนี้พวกเราก็เอาพวกเราก็เอาเอาอาจจะไม่กลับก็ได้มาบวชอยู่แถวนี้ก็ได้
อ๋ออย่างนั้นเหรอ อุ้ยแล้วพี่นกก็คือส้นสูงอ่ะ
ไม่ไม่สูงเนี่ยนิดเดียวโอเคครับ เออทางน้องมาเดินเที่ยวป่าครับ วัดพงโพธิ์วัดซับพงโพธิ์ครับ โอ้ถ้าหน้าฝนนี่เป็นตะไคร่น้ำจับเนาะแล้วก็ก็ลื่นเลยเนี่ยถ้ามาหน้าฝนเนี่ยเขียวเนาะสดชื่นนะเนี่ยเอายอดจริงๆอยู่ตรงนั้นแหละพระพุทธมุนีตอนนี้ก็โอ้ตอนนี้หายใจให้มันสูบฉีดโลหิตนะออกแข็งแรงครับกี่เมตรร้อยขั้นโอ้ยแป๊บเดียวสองสองนาทีก็ถึงแล้วถือว่ามาออกกำลังกายใครกินมาเยอะเมื่อกี้จะได้ออกบ้างอันนี้ก็เป็นทางทางปูนนะฮะทางปูนแต่ทำไม่ไม่ชันทำค่อยๆขึ้น ทีนี้ก็ แต่ละคนก็ตามที่เห็นแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องบอกครับบรรยายด้วยภาพด้วยคลิป <laughs> บรรยายด้วยภาพครับ <laughs> ต้องไปกินไข่สักสิบลูกค่อยขึ้นได้
มีเจ็ดสิบแล้วนะ
หมดแล้วนะ
ถึงยังอ่ะเจ็ดสิบแล้ว
เฮ้ยพรุ่งนี้ค่ะนับด้วย มันเกินร้อยอีก
ตอนนี้ก็ ไม่สู้ตายค่ะ เอา
ไปเลย
เอาไป
ตรงที่พี่อยู่นะสุดหรือยัง
สุดแล้วบันไดบันได
ครับ
ถึงแล้วดูอะไรทีนี่
ครับถึงแล้วครับ
แต่เต้นแรงร้อยสี่เอง
กดกด heart rate เป็น
ไม่ออกเนี่ย
พี่น้องพี่ร้อยสี่ใช่ไหมหนูร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว
นี่ไม่จะช็อกอะนะ
โอ้ทมุนี
ถ้ามองกลับไปมันชันมากเลยอะ
ไหนครับ โอ้สวยครับสวย
พี่ร้อยยี่สิบเก้า
มันจะไม่กล้าลงอะสิครู
สวย ต่อไปก็ขึ้นหินนิดนึงครับ ถึงแล้วโอ้ลูกเสือครับ ไม่ต้องมาทำฐานวิทยา ไม่ต้องทำฐานเลยอย่างดีเลย ถึงแล้วจริง ๆ มา เอานั่งพัก นั่งพักก่อน นั่งพักก่อน ต่อไปก็ขึ้นบันไดนิดนึงครับ <laughs> ตอนนี้ก็ โอ้ อึดมากครับ ห้าหกสาว อึดมาก โอ้กำลังแกะเป็นรูปพระครับ โอ้ เขามีทางขึ้นให้ไหมข้างบนลูก
เด็กวัยรุ่นผู้หญิงขึ้นไปเลยไม่ขึ้นตอนแรกให้แต่ผู้ชายขึ้น
อ๋อเปิดพระอยู่ข้างล่างเนาะ
จริงๆมันเนี่ยครับหน้าผาที่เขาไปนั่งกันนั่งบนหัวผาเลยครับ
โอ้
ตรงตรงนี่แหละครับ
แต่ตอนที่ยังไม่แก่นะ
ครับผม
อ๋อ
โอ้ แล้วใครคนมาแกะรูปอ่ะ
ถ้าเขาจ้างเหนือมา
อ๋อ
แต่อาจจะห้าห้าสิบสี่สิบไปปลาย
โอ้นี่ครับข้างล่างเป็นตัว ตำบลโนนสมบูรณ์ครับ
ถ้าหนาฝนนี่น่าจะ
สวยๆครับ เป็นหินศิลาแรงหินทราย พระบรม พระ อ่านว่าไง กุฎีไตร ไตรอะไร เอ๊ะนางลองอ่านจะฟังดูลูกอ่านจะฟังดูอ่านว่าไงเนี่ย นี่เนี่ยจ้ะ พระบรมอะไร ใช่พระบรม พระ พระนร นรชดา นรชด ทะ ทะ ไตร ไตรภพ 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 แล้วก็มง มุดโอ้ย อ่านก็ยาก มงกุฎไตรภพกุฎโอ้ยอ่านก็ยากไป อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ที่คนมาแกะไว้ เป็นหินทรายนะครับวัดพงโพธิ์ ครับอันนี้เป็นร่องรอยการแกะ ถ้าทางขึ้นขึ้นทางนี้ ปีนได้ครับเนี่ย อ๋อในทางขึ้นครับนะ ขึ้นไปออกไปนู่นครับ ครับเชิญชวนเผื่อใครมาเที่ยววัดพงซับพงโพดนะครับที่ ตำบลซับ สมบูรณ์ อำเภอเสิงสางโคราช วันนี้วันที่ยี่สิบ เจ็ด เดือนแล้ว <laughs> มกราหกเจ็ดนะครับ โคราชเป็นเองครับสวัสดีครับ